What the fuck bro สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิ้วเป็นไรฮะ
โดนพวกสปาร์ต้าฟันมาครับ
เอา
ผมไปที่สามร้อย
เดี๋ยวนะเหี้ยอะไรเนี่ย
มุง
เฮ้ย มึงดูดิว่าขี้ตาแม่ง มันไปเอาจากจากไหนมาใส่หัวก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แม่งคือหมื่นนะแม่ง
เออเอามึงเอามึงกับมึงนึกกันแม่ง
เฮ้ยมึงก็
แล้วมึงอยู่มันไม่เหี้ยอะไร
เฮ้ยพี่เร็วเร็ว
จับมือกู โอ้ยเฮ้ย มึงตรงกับกูเลยเหี้ยสวัสดีครับคริสพอ
ใครวะ สวัสดีครับ
วันนี้ สามสิบเอ็ดธันวา วันนี้เรา มันเป็นเหมือนกับ วันสุดท้ายของปี ดูฮะ ตอนนี้เหมือนเป็นแดดสุดท้าย แสงสุดท้ายของปีนะฮะ สวยมากเลย
เวทฉันโดนทำร้าย
ไอ้เหี้ยนี่ เนี่ยแม่งก็ตกไอ้สัสชีวิตของตากล้อง โอเคกลับมาสู่กล้องอันแสนสวยของเรา The <laughs> Rock นี่ต้องมาถ่ายกล้องนี้โอ้โห
เฮ้ยไฟจะช็อตด้วยวะ
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะอู้ดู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 ทุ่งเหี้ยกล้องสองหมื่น
สวยจริง
ถึงอันนี้จะราคาเป็นหมื่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นถ่ายกล้องไง
มันทำไว้เพื่อเล่นแล้วก็ใช้งาน
มันทำมา เอาไว้เพื่อเล่นแล้วก็แรมไง เปลืองกับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เปลืองเงินกับแรมครับ เฮ้ยมึงอยากตกน้ำไหม
แสงสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณอยากจะขอพรอะไรกับแสงสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไหมครับ
ทูนบอดี้สแลม
ฮะ
แสงสุดท้าย
คุณล่ะครับ
แต่มันคือนางแมวยุทธสวะ
มึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย คุณล่ะฮะ คุณอยากขอพรอะไรกับแสงสุดท้ายของ สองพันยี่สิบเอ็ด เออเออเหี้ย
ผมอยากจะขอพรเพิ่มอีกสักสองข้อ
แต่มัน
ข้อแรกจะขอให้มีเงินสิบล้าน และข้อต่อไปจะขอให้ได้พรอีกสองข้อ
โคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย
แล้วผมจะขอพรนั้น ผมมีสองคำครับ เอ้ย พี่พรครับพี่
สไปเดอร์แมน
คนนี้จะเป็นอะไร
สไปเดอร์แมน
ไว้ไฟไม่ช็อต มึงห้ามมาถ่ายมันเห็นพื้นนะจะได้ดูสูง
อย่าท้ายไปเห็นพื้นเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ออกไปดิ
ไอ้สไปเดอร์แมน
เกิดอะไรขึ้นครับคิงริวทำไมเราได้มาเดินแบบนี้ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งมันมันแบบเป็นพวกคู่เกย์ทิ้งพวกเราไปแล้วครับ
นี่แม่งสตาร์ทรถแล้วแม่งเบิ้ลหนีเลยเลย
พวกเราอาจจะต้องเดินกลับไปประมาณสิบโลได้นะครับ
เอ่อเจ็ดโลครับ
ไอ้เจ็ดโลเองเหรอ
อืมมึงพูดเองได้เพราะมึงขี่มอไซค์แต่กูขี่จักรยาน
ก็ อ๋อเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
คู่เกย์มันกลับมาแล้วครับเปิดมันเลยไหม
ชนเว้ย
ชนเว้ย
ชนเว้ย <laughs>
แน่จริงก็มาดิพวกกระจอก
เอ้ยเอ้ยนี่นี่
ไอ้เกโร่เหี้ย
มือบอลดิมือบอลดิ
โอเคครับเราจะไปโผล่ที่บ้าน
บ้านผมครับ
ของไอชิว
เฮ้ยกูเก๊กอยู่กูเก๊กอยู่
เก๊กอยู่เก๊กอยู่
แล้วก็ติดลิขสิทธิ์
ปิดเพลงลิขสิทธิ์แจกห้องกูโอเคฮะนี่คือแสงสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
มันขึ้นทันเหรอมันขึ้นทัน
บายบาย ทุกคนไปเจอกันบ้านชิตะ ครับคิดพอทำอะไรครับ
ผมกำลังก่อไฟอยู่ครับ
มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไหมครับว่าทำไมเราต้องพัดไฟแบบนี้
ไม่มีครับ
แล้วพัดทำไมครับ
ผมพัดเพื่อให้มันเพิ่มออกซิเจนให้กับไฟมาครับเพราะว่าไฟมันสามารถติดได้มันต้องอาศัยปัจจัยหลักคือออกซิเจนครับถ้าไม่มีอากาศมันจะมันจะไม่สามารถก่อไฟได้ครับ
สิ่งที่คุณพูดดูน่าสนใจดีนะงั้นให้ผมทำเอง
นี่ครับข้าวจี่เราจะมาทำข้าวจี่กันนะครับ
เมื่อไหร่จะสุกครับเมื่อไหร่ไฟ
เฮ้ยไหนไข่สัตว์เอาไข่มาดิ
ไอ้
ข้าวจี่ไม่ใช่ไข่เหรอ อันนี้เครื่องดื่มส่วนตัว
กูขอโทษแต่กูมีหน้าที่งั้นพวกมึงมาทำ
เราเทลงไปแม่งน้ำมันก็จะอู้มันก็สิแปะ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 เสร็จละเอ้า ไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนมาพี่พอได้เวลาลงน้ำมันแล้วครับ ซูม
บ้านกูไม่เคยใช้ขนาดนี้เนี่ย เก็บปะ
น้ำมันเดือดแล้วเออกระติกไม่ล้างเลยว่ะตูมเป็นฝ้ายเอาใส่หนึ่งชิ้นก่อนเพื่อดูว่ามันเดือดหรือเปล่าเออทำไมน้ำมันมันดูนิ่งๆว่ามันไม่เดือดเลย
เอ้ยมันน่าจะเดือดแล้วมึงลองใส่ลงไป
เออเดือดแล้วมั้ง
เดือดใส่น้ำ
อยู่แล้วไม่ต้อง ครับพี่
ชัดเจน
อ้า สัตว์ไม่มึงไม่เช็ดไอ้เหี้ย
ลืมมันยังเปียกอยู่
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายเพชรศิษย์ศิวุระประธานและหัวหน้าการจัดงานเขาดาวและเจ้าของช่องสกายดาร์ทีวีและวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทางพี่ๆน้องๆของเราได้มาเขาดาวในวันนี้ก็ต้องขอให้ผู้ที่มาร่วมงานครั้งนี้ทุกคนได้พบกับความสุขและความเจริญในชีวิต
สุขใจดิเฮียเมื่อวานเขาบอกชอบกูอะ
สุขใจดิเฮียว่าเขาบอกเลยกูอะ
ไอพวกนกทั้งหลายไปตายซะ
แล้วก็ ขอให้ทุกคนได้มีความสุขในค่ำคืนนี้และก็ต้องขอกล่าว
โรยเกลือ
สวัสดีปีใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอประกาศเปิดงานณตอนนี้เป็นต้นไป
ไอ้สารพูดเป็นนาทีไอ้เหี้ย
เอาน้ำจิ้มไป
เอ้ยหลังจากการปิ้งหลังจากการปิ้งหมูเสร็จ
อันนี้เหรอ
พนักงานปิ้งแล้วก็นั่งแดกไม่อยู่
แซ่บบ่ครับ
แบบนี้ครับ
ตรงนี้แหละ
มากินนะครับ
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
ชิมกันก่อนนะเอามามาน้ำจิ้มเผ็ดมันอ่ะ
ชิมเสร็จแล้ว
Cheers
ปุ๊บกินยังมากินยังเอา
แซ่บแซ่บอีดีอันนี้ยังนี่ครับ
เออแล้วก็ได้ก็ได้
ข้าวเหนียว
กูจี เขาจีครับ
ข้าวจี่ไง
เฮ้ยเหี้ย
ข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวจี่คองโกไอ้เหี้ย
อยากได้แค่นี้เหรอ เหี้ยหมูเกือบติดคอกูตายเหี้ย
มึงไม่ร้องต่อไอ้เหี้ย
ร้องได้ท่อนเดียว
แม่งก็กะ อ้าวคิงหลิว ถ้ามันไม่ต้อนฮุกแซวมันจะไม่ร้องกันเลยใช่ป่าวะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย กลัวแม่งเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนในข่าวแล้วว่าข้างชุนข้างบ้านร้องเพลงผิดคีย์สู้มือฟันคอ
จัดไปเฮียไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่แค่อารมณ์มันพาไป
พาไปใส่ครับ
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉัน เดี๋ยวเธอต้องการที่บางครั้ง
อยู่ดีก็รถขี่ไอ้เหี้ย
จะยินอะไรมันมากกว่านี้จะอยู่ตรงนี้ก็ได้แค่ไหน เขาว่าอะไรมา มา พอแล้วครับผมเป็นคนดี
ครับคนดี
หลังจากที่กินข้าวเสร็จสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับปีใหม่ก็คือ เกมหมุนขวดทายความจริง กติกาคือถ้าขวดหมุนมาอยู่ที่คนใดคนหนึ่งผู้ที่เป็นคนหมุนสามารถถามอะไรก็ได้ ผู้ที่โดนขวดชี้ต้องตอบความจริงเท่านั้น ถ้าไม่ทำตามเธอเหรอก็ต้องโดนลงโทษยังไงล่ะ Enjoy baby
เคยมีประสบการณ์อยู่กันสองคนแล้วทำอะไรเกินคำว่าเพื่อนไหมครับ
ยังไงครับแบบอยู่สองคนหรือแบบบังเอิญหรือตั้งใจ
แบบอยู่กันสองคนครับแบบ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับบังเอิญหรือไม่บังเอิญ
บรรยากาศพาไปใช่ไหม
เออบรรยากาศพาไปแล้วก็
อาจจะไม่ถึงขั้นชั่ว
เออแต่อาจจะไม่ถึงขั้นซุ่ม
เกือบได้ไหมเกือบใช่ไหมใช่
รอด
แล้วแมง
สลับแมง
เฮ้ยผมไม่บอกอะไรช่วยชีวิตผม
อันนี้อันนี้กูตอบได้เพราะว่า เคยอยู่สองต่อสองแค่เดินกลับบ้านเฉยๆแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะไรมากสุดของกูไอ้เหี้ย
คนดี
กูพูดจริงๆไอ้เหี้ยปกติกูไม่อยู่กับผู้หญิงไอ้เหี้ยอันนั้นคือครั้งเดียว
What the fuck man อ๋อ
ผมไม่เคยอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองแต่ผมเคยอยู่กับผู้หญิงฝูงหนึ่งเออชี้ตาแม่งทิ้งกูแล้วก็หนีไอ้เหี้ยแม่งผมโดนจับกดขาห้อง
มึงเป็นเพื่อนเลวไอ้เหี้ย
ไม่ได้คำถามว่า ใครไม่สิงไอ้เหี้ย โอ้โห
สิงไหมสิงไหมเจ้าของช่องสิงไหม
ซิงไหมครับ
เอ้ยแบบเกือบๆนี่คือยังซิงอยู่ไหม
สิงไหมสิงไหม
เกือบๆนี่คือยังซิงไหม
จริงอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยล่าสุดแล้วก็รู้แล้ว
อ้าวไปคำถามต่อไป
อ่าโอเค จะถามว่า เออ <laughs> บลูทูธไม่เอา What the fuck man <laughs> ปิดมันไว้แม่ง
มันเป็นก่อน
เคยมีประสบการณ์อะไรที่น่าอายแล้วน่าอายจนแบบอยากมุดดินหนี แบบน่าอายสุดๆ แล้วก็เล่าให้พวกกูฟังซะ
เอาให้ชุบไหม โดนตี
ไม่เป็นไรกูไม่มีอะไรมากอยู่แล้วกูแค่พูดว่าปวดฉี่ตอนนี้
ฉี่ปวดปวดฉี่ต้องก็เรียก
แค่นั้นเองแล้วกูก็บอกว่าพอเพียงปิดไม้หน่อย
พอเพียงปิดไม่น้อย
ใครเคย คิดว่าอยากจะซิงงิงกับครูนักศึกษาบ้าง
โอ้ยกูเลยอย่างนี้
มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมปีหนึ่งนายคิดมาแล้วใช่ไหม
ก็สวยดีแต่ไม่ได้คิดขนาดนั้น
กูคิดขนาดนั้น
ไม่ไม่ใช่คนแบบนั้น
คิดจริงแล้วเนี่ย
คำถามต่อไป
เอาความในใจมึงเถอะ
ชอบกินเด็กหรือกินผู้ใหญ่
วันนี้หูอยู่
ชอบกินเด็กครับ
เด็กปสาม
เด็กอนุบาลสามไง
เฮ้ยน้องมึงไงอยากยอม
ไม่ไม่ไม่น้องกูปสี่
เอ้ยกูจะเอา
ไม่
อ่ะ อันนี้ข้อสุดท้าย ขอหนัก
บอกชื่อคนที่ตัวเองชอบแบบตรงๆมาซะ
ๆอ้าเฮ้ยมึง ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร กูบอกแล้ว กูหลอด
นะโมตัสสะ
พี่พอก็ไม่เป็นไรเลยเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เอ้า อ้าวโอ้
แม่รอแล้วแม่รอแล้ว
ตายเลย
เอามาดิ เอามาดิ เอามา โอ้
สิว่าสีต่อวะ
ตอบมาครับ
ตอบมา
ตอบมา บู เรียบร้อย
เขาไม่ยอมโอ้ยแมนจะไม่ต้องโดนดอกสุดท้ายเลยวะไอ้เหี้ย
สำหรับคืนนี้รู้แล้วอีกเป็นนิวไอเสีย เดี๋ยวเรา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 จะไปโผล่กันตอน
สวย
ซูม
ว่าเลยนะครับ
ตอนนี้ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ทำไมกูต้องโดนคนสุดท้ายด้วยนั่งเงียบๆมาตั้งนานแม่มึงเอ้ย
เท่าไหร่แล้วนับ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 
สี่สิบ
เฮ้ยเฮียกล้องตาดีแม่ง
เก้าแปด
เอาแล้วเหรอ
เจ็ดหก ห้า
โอ้ยเหี้ย
สี่
สุขสันต์วันปีใหม่
สาม สอง หนึ่ง
Happy New Year ปีใหม่จบแล้วที ไปแล้ว เย็ด เฮ้ยข้าศึกบุกเมืองพิชัย
สุขสันต์วันปีใหม่กันทุกคนสุขสันต์วันปีใหม่
จบแล้วครับปีสองพันสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดหมดไปทีเฮีย
เฮีย
เฮ้ยกูไม่ยอมแค่นี้นะเฮ้ย
โดน
ไปไม่รู้
วันที่หนึ่งมกราคม
ปู ประเทศไทยชนะ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ
ไปครับ
เรียบร้อยครับ
ไปแล้วครับ
ไปครับ
จบแล้วทีครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดจบแล้วครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด
Happy New Year เว้ย
ขอให้ปีสองพันยี่สิบสองครับเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกล้ามโตขอให้มีความสุขสมหวังกับสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่อยู่กับช่องเรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรานะครับขอให้ทุกคนมีความสุข
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะฮะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นปีเฮงซวยปีหนึ่งเลยนะฮะ มีแต่เรื่องราวแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับปีนี้ ก็ต้อง เอ่อขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องเราตั้งแต่ เราเปิดช่องตั้งแต่นู่นแหละ สองพันสิบเจ็ด จนตอนนี้ เราก็จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยกันนะฮะ หวังว่าทุกคนนะฮะจะได้เอา สิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น เอ่อ ประสบการณ์เตือนใจตัวเองเพื่อที่จะนำเอาไปปรับปรุงใช้ใน สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับปีใหม่นะครับผมแล้วก็ขอให้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับผมขอให้ ทุกอย่างที่อยากได้นั้นสมหวังปรารถนา นะครับ สำหรับทุกคนเลย นะครับ ขอบคุณมากๆฮะที่มารับชมคลิปนี้นะครับผมและสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย